สวัสดีท่านผู้ชม แฟนแฟน FC สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึก นะครับ บรรยากาศช่วงเช้าวันนี้ขอมอบความสุขตาสุขใจ และสุขกายให้กับบรรดาแฟนๆทุกท่านเพื่อนๆทุกท่าน มีความสุข ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเรา นะครับท่านผู้ชม สิ่งสำคัญ นะครับ คน ต้องรักป่า นก ต้องรักฟ้า ปลาต้องรักน้ำ สภาพแวดล้อมทุกสิ่งทุกอย่าง จะต้องสมดุลกัน ถึงจะทำให้เรานะครับมีความสุข กันบนโลกใบนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สิ่งสำคัญความอดทน เป็นคุณสมบัติของนักสู้ ความรู้เป็นคุณสมบัติของนักปราชญ์ ความสามารถเป็นคุณสมบัติของนักประกอบกิจ ความมีระเบียบทุกชนิด เป็นคุณสมบัติของผู้ดี ผู้ที่ทำวิกฤตให้เป็นโอกาส คือผู้ที่ฉลาดในการครองตน ท่านผู้ชม ความจริงที่ควรทำเช่นกัน นั่นคือปัญหาทำให้คนเข้มแข็ง เวลาทำให้คนเชี่ยวชาญ สถานการณ์ทำให้คนรู้จักแก้ไข การตัดสินใจ ทำให้คนรู้ถูกรู้ผิด ความคิด ทำให้คนเป็นเลิศทางปัญญา ขอบคุณแฟนๆ FC ทุกท่าน ที่ช่วยกันรับชม และช่วยกัน กดติดตามกดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณมากๆ ขอให้ทุกท่าน มีความสุข กับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเรา ในแต่ละวันแต่ละวัน สวัสดีครับ